สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Goofy Runners นั่นเอง
เย้
โอ้โห ชีวิต
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาหาทางออกจากที่นี่ค่ะ ซึ่งประตูเนี่ยจะล็อกเป็นระดับตามชั้นเลเวลต่างๆ แล้วก็ยังจะมีเจ้าตัวประหลาดนะคะไล่ตามเราดูนั่นสิ โอ้โหพวกเด็กๆกำลังวิ่งใหญ่เลย
โอ้โหสไลด์กันเต็มเลย
น่ากลัว
ว้าว เฮ้ย ไอ้หน้าบ้านนั่นมันอะไรกันเนี่ย โอ้โห มีเทอร่าฟอร์มาด้วย
เฮ้ย
ไอตัวแมลงสาบตาแบ๊วขนาดนี้ เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเล
มันน่ากลัว
Let's
ย
นะ
go
ว้าย เฮ้ย มันนี่แล้ว ไอ้นั่นตัวแตกไปแล้ว ทุกคน
เออ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องทดลองพิสดาร
ว่าไง
ซึ่งมีสัตว์ทดลองแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยดูนี่ดิ
โอ้
ว้าว เขาบอกว่าตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เป็นระดับที่อันตรายมากๆครับผม
โอ้โห
มันคือตัวอะไรอะซิมสันเหรอ
ซิมสันเวอร์ชัน
ซิมสัน in real life
real life เออ
น่ากลัวอะ
มองสายตาฉัน
นี่
ฉันพร้อมจะเขมือบแกด้วยปากจูของฉันเอง นี่นี่มันมีปาก
นี่
นี่มันมีปากยิ้มด้วยนี่นี่นี่
ฉันว่าตัวนี้น่ากลัวกว่านะ
ไหน โอ้โห
เนี่ยดูหน้าเขาดิ
นี่มันตัวอะไรอะเฮ้ย หน้าตามันแหลมมากแหลมเปี้ยวเลย
เฮ้ย
แถมฟันมันยังแบบ ฉันจะเขมือบแกด้วยปากเล็กๆ แล้วก็บดขยี้ด้วยฟันกรามฟันคุด แล้วก็บดด้วยกระเดือกอีกที
อื้อฮือ
โอ้โ
โอ้
อุ้ยเจ๊
ห
โหบทขนาดนี้
แป้ง
บทเยอะบทเยอะจังเลยอ่ะ
แล้วที่สำคัญนะ
บทขนาดนี้
เจ๊ลองเดินดูดิเดินดูอะมันมองตามด้วยอะ
ใช่เหรอ
โอ้
อุ้ยจริง
มองตาม
มันหันหน้าตาม นี่ฉันกลัวจังเลยอะทำไงดี
จริงด้วย
ไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจัดการเองอ่ะว้ายสงสัยเขาไม่ต้องการให้เราช่วยนะ
อ่ะ ตุยซะแล้วเหรอ
อืม
เอาไงอะเราจะออกไปจากที่นี่ไหมเนี่ย
เฮ้ยทุกคน แล้วมาดูนี่สิ เราสามารถซื้ออะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห เพิ่ม boost speed นะ
ซื้ออะไรอ่ะ
แล้วก็สามารถซื้อมงกุฎได้ นี่จะเป็น VIP สามารถกระโดดได้แบบกระโดดน่าจะสูงกว่าเดิมปะ
อ๋อ น่าจะใช่นะน่าจะโดดสอง step หรือเปล่า
ไม่แน่ใจแฮะ นี่ส่วนอีกอันหนึ่งพวกเราน่าจะสังเกตเห็นอันนี้อย่างดี จาก map Backrooms นะครับผม ขีปนาวุธนี้อาจจะทำให้ยื้อเวลาและทำให้พวกนั้นเนี่ยสลายไปชั่วคราว
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อย่างนี้นี่เอง
โอเค
เราจะซื้อกันสักอันไหม
ฉันว่าเดี๋ยวเราลองไปผจญภัยกันก่อนดีกว่า ดูซิว่า map มันจะโหดอะไรขนาดนั้นปะโตก็แค่เศษกระดาษเดินได้
ฉันลอง
จริง
เออไม่น่ากลัวหรอก
ซื้อกระโดดมาแล้วไม่รู้ว่าโดดสูงเท่าไหร่
ไหนลองโดดสิ
เราลองไปดิ
สูงไหม
อืมเท่ากันเลยพี่
อ๋อไม่อะ
ลองกดสองที
ต้องมาอยู่ใน map หรือเปล่าอยู่ใน map ก่อนปะ
กรึบกรึบปะ
อาจจะนะ
งั้นพวกเรา let's go
ไปเลย
วู้ฮู้
แป๊บนึงฉันซื้อก่อนรอด้วย
เฮ้ยเพื่อนนี่ก่อนที่นายจะออกไปจากตรงนี้น่ะฉันบอกเลยนะว่าในโรงรถแห่งนี้มันมีพวกสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดแถมเราต้องหาคีย์การ์ดเพื่อที่จะปลดล็อกด่านอื่นเฮ้ยนั่นอะไรเฮ้ยพี่กิตอย่าพี่กิต โยเพโชเพโช โอ้
โอ้โห
ออกมาสิว้าย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยโคตรโหด
ถ้าเราล่อมาที่ประตูนี้มันจะกำจัดเจ้าตัวนั้นทิ้งเหรอ
ไม่แน่นะ
ไม่รู้อะลองเล่าลองไล่ดู
นี่ล่อมันมาล่อมันมาว้าย
เอา มีคนตาย
มาดิ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
หนึ่ง
งั้นตอนนี้พวกเรารีบแยกย้ายกันไปหาคีย์การ์ดเร็วด่วนเลย
ได้เว้
ว้า
ย
วคีย์การ์ดเหรออยากได้ก็ข้ามศพฉันไปก่อนว้าย
ตาย
อุ้ย
พี่เกดช่วยดูด้วย
แผงไหนอ่ะ
เฮ้ยมันตามหนูมาใหญ่เลยถ้าเกิดว่าเราลงไปข้างล่างมานี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
subway subway จุ๊บแจงพี่เอาอะไรมาฝากอ่ะ
พี่แป้งมันตามพี่แป้งมา เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ว้าย เฮ้ยคีย์การ์ดอยู่ตรงนั้นเหรอ
คีย์การ์ดอยู่ข้างล่าง
โอเค
ใช่
เดี๋ยวพี่วนกลับไป
ไอ้ปัง
อยากได้คีย์การ์ดเหรอเดี๋ยวนะขอฉันจัดการให้เองไงเรา
เฮ้ ย
กูจะรอดไหมเนี่ย
ต้องเข้าไปในนั้น
นู่นนู่นพี่แจงดู
โอ้โห
ยังไง
ไปหนึ่งสองฮึบ
อยู่ไหนกันน่ะ
ว้ายสวนสวนโอ๊ย
อยู่ไหนอยู่ตะกิดเนี่ย
ตาย
เฮ้ยมันไปไล่ตามคนอื่นแล้ว
ไหนพี่แป้ง
มานี่
รอด้วย
ตามพี่มาตามพี่มา
มันบอกไป next level อะ
นี่ต้องการคีย์การ์ดระดับที่2ถึงจะสามารถข้ามไปได้ทุกคนที่ได้คีย์การ์ดแล้วเข้ามาเลยครับ
โอเคครับเพื่อน
ฉันได้แล้วฉันได้แล้วอุ้ย
มีแล้ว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 
เฮ้ย
ไม่มีแต่ผ่านมาได้เลย
โอ้โหเจ๊แป้งระวังระวัง
นี่เอาตรงๆ
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
มีคนตายแล้วหนึ่ง
เฮ้ยทุกคนไม่ต้องห่วงหนูห่วงเอ้ยห่วงนิดนึงก็ได้
โอ้
โอ้โหตัวอะไรเนี่ย
นี่พี่กิตโอ้โหไม่ได้ลากอะไรมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วใช้คีย์การ์ดที่เรามี
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เปิดประตูดิเปิดประตู
ตรงไหนเนี่ย
โอ้ย
เกือบ รอเพื่อนๆก่อน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงหนูกับพี่กิตอะโคตรเซียน
พี่แป้ง
ฉันว่าเราอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันมีที่กั้นสัตว์ประหลาดอยู่อะ
ฉันกำลังวิ่งไป
สล็อตนายเห็นหรือเปล่านี่มันแค่เลเวลแรกเองนะมันมีตั้งสองตัว
จริงเหรอ
เฮ้ยพี่กิต
เฮ้ยจะหุย
โอ้ อะไรตกใจอะไร
ไอ้ปัง
ตายไปแล้ว
ยังมันมา
ไอ้ปังขึ้นบันไดมาเร็วไอ้ปังขึ้นบันไดมา
มาเร็ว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 
เอาเร็ว
เฮ้ยเจ๊แป้ง
ถือคีย์การ์ดไว้พี่ไม้ถือคีย์การ์ดไว้
ไอ้ปังเร็ว
เข้ามาในประตู
ระวังพี่ระวัง ฮึบ
เอาพี่ไม้ไม่มีคีย์การ์ด
ไม่มี
เฮือก
เอาแล้วมันต้องการอีกใบเปล่า
โอ้ยดูสิ มีศพคนตายถึง2คนด้วยกันนายรีบไปเอาคีย์การ์ดจาก subway ก่อนพวกเราจะรอที่นี่
โอ้ย
เย้ยมันมา2ตัวเลยฟลอย นี่มันหิวอะไรขนาดนั้นเร็วหน่อยหัวเถิกเข้ามา
ซับเวย์
บังไว้บังไว้อย่าให้มันเข้าบังไว้ปัง
หัวเถิก
ไม่ได้พี่แจง
อุ้ย
อุ้ยพี่แจง
นั่นไง
อุ้ยเหลือแต่หัว
ทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ
ฉันว่ามันเหลือแต่คอนะตรงนั้นอะเฮือ ลาก่อนเพื่อน นี่ทุกคนอย่าลืมเปิดไฟไว้ด้วยล่ะเพราะฉันไม่แน่ใจว่าด่านต่อไปเนี่ยมันจะมืดขนาดไหนแต่ดูจากทรงแล้วมันเป็นห้องเก็บของลึกลับอาจจะเป็นประตูสู่ทางไปยัง
โอเค
รถขนส่งก็ได้เอ๊ะแต่เดี๋ยว
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
ทำไมคีย์การ์ดนี้ใช้ไม่ได้อะ
มันวิ่งไปเปล่า
นั่นน่ะดิหรือต้องหาคีย์การ์ดอื่น
ปะโถเอ้ยคีย์การ์ดนี้มันไม่ได้เปิดประตูห้องโรงรถอะสิเราอาจจะต้องไปฝั่งตรงข้ามของ subway อีกทีนึงมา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 
โดดลงเลย
ฮึบ
ฮึบไปเจ๊
เอาละครับผม เราเข้ามาที่ลานจอดรถอีกครั้งว้ายแล้วมันมาตรงฉันโอ้ยโอ้ย
ขอบคุณมากเจ๊ เจ๊ทำให้พวกเรารอด
ไหวไหมไหวไหม
ไอ้ปังอ้อมไอ้ปังอ้อม
มาเน่มาเน่มาเน่ล่อมันให้ตายไปก่อนโอ้โหไอ้เจ้าตัวตาแบ๊วนั่น
ไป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 ทุกคนไปทุกคนไป
มันไล่ตามทุกคนฉันจะขึ้นไปที่บันไดก่อนเลย
หนูไปด้วย
ตรงบันไดนี้จะต้องมีคีย์การ์ดซ่อนอยู่แน่ๆเฮ้ยเจอแล้วคีย์การ์ด
มาตามฉัน
เจ๊ระวัง
ว้ายอะไรปังโอ้ยตกใจหมด
ตาย
แกทำให้ฉันวิตกจริต ฉันได้แล้วนะคีย์การ์ดอยู่ข้างบนชั้น2ขึ้น
ลบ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 
โอเค
ไปชั้น2มันจะเป็นแง่งที่แบบว่าคล้ายๆกับ
อันบนใช่ไหม
เพดานมันแตกอะ
ได้หนูขึ้นไปอีกรอบนึง
เป็นแง่งนะ
มาแล้วครับคีย์การ์ดเลเวล2โอ้ย ตอนนี้ไอ้เจ้านั่นตามหาเราไม่เจอเฮ้ยพักหายใจสักนิดโอ้ยแล้วชีวิตจะสดใส
เฮ้ย
มาแล้วจ้าจ๊ะเอ๋ อิตารากิมาสวายว้าย
ว้าวว้าวว้าวว้
พี่เก็บมันมา
มันจะ
าว
แล้วพี่
กินฉัน
มาแล้วพี่มาแล้วเจ๊แป้งปลอดภัยดีไหม
โอ้ย ปลอดภัยดี โอเคเลยมันตายไปแล้วมันเจอประตูรั้วเหล็กนี่เข้าไปทีก็คือสลายโต
ขีดการไว้สองได้แล้ว
เฮ้ยหนูเอามาอีกคนนึงแล้วโอ้โห
หลายๆที่ดูเป็นที่ที่ปลอดภัยนะ เฮ้ยใคร
เสียงมาทางขวาจุ๊บแจง
เย่ มีหน้าอีโมจิด้วยให้ตายเถอะ
มันไปแล้วมันไปแล้วพี่
นายฉันเจอหน้าอีโมจิเนิร์ดอยู่แถวนี้
อุ้ยมันเสียง
ไปไหนกันล่ะ
อุ้ย
โอ้โห
เอา อ๋อ
มันโผล่มาโดยไม่ทราบสาเหตุ
โอเคเจอฟิวแล้วครับผม
พี่กิตฟิวอยู่แถวไหนอะ
อยู่ห้องในเลยพี่
แป๊บ
ลึก
โอเคฉันเจอหน้าอีโมจิเนิร์ด
สวัสดีแจ้โอ้โห
จุ๊บแจง
เอาอะไรมา
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อีโมจิเนิร์ดกำลังตามล่าคุณ
ผู้ที่ไหนกำลังตามล่าคุณ
เจ๊แป้งมาดิเจ๊แป้งเร็วมาดิเร็วมาดิ
โอ้
และไอตัวนี้มันอย่างเร็วเลย
มาเร็วเร็ว
นี่เรียบร้อยเรากำจัดมันไปได้แล้วโอ้โห มองอยู่นะ เห็นนะป้าเจ๊ว่าเรา
นี
ไปทางอื่นกั่นก่อนดีกว่านะ
เชื่อหนู อันนี้มาดิอีโมจิเนิร์ด
นี่ ฝั่งนี้มันจะต้องมีโอ้โห
ๆว้าย
อุ้ยจุ๊บแจงเอา
เฮ้ยมีคนจมูกยาว
แจงโดน
มันจมูกยาวมันตามผมอยู่อ่ะทำไงอะ
ฉันฆ่ามันไปแล้วฉันฆ่ามันไปแล้ว
พี่แป้งล้างหนูล้างหนู
ไหนไหนปัง
สุดยอดเล
โอเคฉันเห็นแล้วอีโมจิเนิร์ดตามล่าเราอยู่
ย
พี่กิตรอด้วย
พี่กิต
ไอ้วางไง
พาพวกเราไปที
ยาย
ตรงไหนคือที่ที่มี ฟิวอะ
ฟิวเหรอ
ใช่
Come on come on come on หัวหัวหัว
เมื่อไหร่ได้การเลเวล3ยัง
ขวาวิ่งขวา
ยังเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เลยเนี่ยฉันกำลังหาฟิวอยู่
วุ้นถอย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 
โอ้ยอีโมจิเนิร์ด
เมื่อกี้
คอยก่อน
แกโดนฆ่าไปแล้วนะน่ะ
แจงโดนแน่
อ๋อนี่ไงตัวนี้มีทางแยกอยู่ โอ้โห
แป้งไปไหนแป้งไปไหนแล้วเนี่ย
แต่ว่าให้ตายเถอะ แรปเปอร์แรปเปอร์กำลังแบบเฝ้าประตูอยู่เลยอะ
แป้งต้องมาทางนี้
เอาไงดีอะ ฉันจะค้างมันไป
ขวา
มันค้างอยู่ใช่ไหมอ้ายโอ้ย
หายอยู่ อุ้ยเกือบเลยอะ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอ้
โอเคมานี่ต่อ come on come on
ไปแล้ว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 
โอเคไปกันต่อเลย
วิ่งยาววิ่งยาว
ไปให้เร็วไปให้ไวถ้าไปได้เราจะได้ฟิล
ไป
เห็นเปล่าในห้องอะในห้องมี
ฟิวฟิว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งยาววิ่งยาว
ตอนนี้ไม่มีใครตามเรามานะปลอดภัยหายห่วงเลย
เออ ใช่ เรียบร้อย
หยิบไป
โอ้โห
เจ๊
หยิบไปแต่เอาไว้
ฉันเก็บไปแล้ว
นี่ฟิลถูกมัดด้วยสติกเกอร์สีเหลืองมันเหมือนกับทางห้ามเข้าบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุเลย
ตรงไหนไม่รู้
อะไร
ใครเป็นไรอ่ะ
ฉันตกใจคนนี้
เจ๊ สนใจบานาน่า
เหรอ
เฮ้ย
ถึงหน้าฉันจะเหมือนคนฮิปฮอปแต่ฉันบอกเลยว่าฉันคือคนดี ฉันคือ Among Us ในรูปแบบใหม่ In real life
โอเค
นี่
โอเค
ได้มาแล้วครับ งั้นตอนนี้ที่นี่ก็ถือว่าเปิดแล้วหรือเปล่า
อุโน
ไปกลับกลับห้องกลับ
ไม่
ถอยถอยถอย
ห้อง
ถอยยาว
ถอย
โอ้ยยาย
โหทุกคนไม่มีกระโดดสูงเหรอ
นี่เมื่อกี้นายเห็นไหมหน้าฉันมุ่งมั่นมากนะในการวิ่งแต่ละทีเนี่ยล่อมันมาตรงนี้ล่อมันมาตรงนี้
นี่ นี่ อ่า อ้าวตายเลย
อ้าวพี่ไม้ตายเลย
เมื่อมันตายแล้วเราจะสามารถไปได้มานี่เดี๋ยวฉันล่อเองปังถอยปังถอยให้เขาล่อ ฮึบโอเค
เฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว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 
อุ้ยนายคือสุดยอดเลยสุดยอดฆาตกร Among Us
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะมาอันอิมพอเตอร์
เฮ้ยสวัสดี
ขอบคุณมากเลยนะอมังหัวหลิม
โอ้ย
มาลิม
เอ๊ะอันนี้เหรอ
ไงต่อดีพวกเราหลบตรงนี้ก่อนไหม ก็ได้นะพวกเราหลบก่อนก็ได้เราต้องปรึกษาหารือกันก่อนเอาละ
อืม
เอาไงเอาไง
ตอนนี้เราต้องการกุญแจระดับ3เพื่อที่จะเปิดประตูออกจากที่นี่ถูกไหม
ถูก
อ่ะฮะ
ถูกครับ
แต่ว่าเราได้ฟิวส์มาแล้วฉันไม่แน่ใจว่าในนี้เนี่ยเราอาจจะต้องหากุญแจเพิ่มพี่กิตนายเอากุญแจมาจากไหนอีกอะ
เอาอันนี้เรื่องสองเราถือมาเฉย
การ์ดเก่าใช่ไหม
เฮ้ยแล้วถ้า
อ๋อ
การ์ดเก่าการ์ดเก่า
เกิดว่าเราเอาเว
การ์ดเก่า
การ์ดเก่า
ล2กับเวล1บวกกันน่ะ
ฮะ
ก็เป็นสาม
ไม่ได้มันโกงเกินไปปะโธ่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
นี่ก็เล่นง่ายเกิน
งั้นตอนนี้เราไปที่ฟิวส์กันก่อนดีกว่าดูซิว่ามันเปิดได้หรือยังพี่กิตอีโมจิเด็กเนิร์ดตามมานะ
โอเค
เข้ามาแล้ว
แล้วนี่ห้องอะไรห้องเปล่านี่ห้องเปล่านี่ห้องเปล่า
นั่นไงโอ๊ยฮิปฮอปมาแล้วฮิปฮอป
ไหนอะ
ฉันได้ยินเสียงมันอยู่แถวๆนี้แหละ
โอเคเพื่อนเข้ามาเข้ามาข้างหลังนี่ก่อน
โอเคครับโอเคครับ
ฮึบ
แต่เดี๋ยวนะ
ใส่เลยเจ๊
ฟิวส์ที่ฉันได้มา
ใส่ฟิวใส่ฟิว
ใส่ฟิวส์โอ้โหเขียวอือเลยนึกว่าสกอตไบรท์
เฮ้ย
ไปแล้ว
ฉันโดนว้าว
เอ้า